สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกครั้งใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิกฤตการณ์ทางการทูตไทยกัมพูชาที่เอ่อเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจรากของปัญหานี้จริงๆ ซึ่งมันดูซับซ้อนกว่าแค่เรื่องคลิปเสียงหลุด หรือข่าวความตึงเครียดตามชายแดนที่เราเห็นเห็นกันนะคะ
ใช่ครับ คือถ้ามองลึกลงไปเนี่ย มันเหมือนเป็นการปะทะกันระหว่างนโยบายใหม่ๆของไทยเลยนะครับ ทั้งเรื่องความมั่นคง เรื่องเศรษฐกิจ กับอีกฝั่งหนึ่งคือโครงสร้างอำนาจในกัมพูชา ที่ดูเหมือนจะเอ่อพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจเงาค่อนข้างมาก แล้วก็ยังมีการใช้กฎหมายมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วยนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มจากจุดที่มันจุดประเด็นเลยดีไหมคะ คือคลิปเสียงที่หลุดออกมา เป็นบทสนทนาวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกแปด ระหว่างคุณแพทองธารกับสมเด็จฮุน เซน อันนี้เนื้อหามีคนวิจารณ์เยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องการเรียกลุงหลาน หรือคำมั่นว่าเดี๋ยวอิงจัดการให้
ครับ
หรือแม้แต่การพูดถึงผู้บัญชาการทหารของไทยว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม
อืม อันนี้ก็ เอ่อค่อนข้างแรงนะครับ ส่วนตัวหรือเป็นความลับมาเปิดเผยแบบนี้ มันถือว่าเป็นการทำลายความไว้วางใจกันอย่างรุนแรงเลยนะครับ ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ในเวทีระหว่างประเทศมาก
แล้วผลกระทบในไทยก็ตามมาเร็วเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มันเกิดการประท้วงในไทยทันทีเลย พรรคภูมิใจไทยถึงกับประกาศถอนตัวจากรัฐบาลเลยนะ เขาให้เหตุผลว่าการกระทำของนายกตอนนั้นเนี่ยทำร้ายประเทศแล้วก็ศักดิ์ศรีของกองทัพ
โห สถานการณ์ในรัฐบาลก็คือสั่นคลอนเลยสิคะ
ใช่ครับ มันลามไปไกลกว่าแค่เรื่องระหว่างประเทศ กลายเป็นวิกฤตการเมืองภายในไปเลย
แล้วก็มีเรื่องที่สวไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญด้วยใช่ไหมคะ
ครับ สวกลุ่มหนึ่งก็ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เพื่อถอดถอนนายกเลย ซึ่งศาลก็รับคำร้อง แล้วก็มีมติเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง สั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที
อันนี้นักวิเคราะห์บางคนเขาเรียกว่าเป็นนิติสงครามหรือ lawfare หรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือการใช้กระบวนการทางกฎหมายมาเป็นเครื่องมือเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเมือง มันสะท้อนถึงสิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งเชิงอธิปไตยภายในประเทศด้วย ที่สถาบันที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเข้ามามีบทบาทตัดสินวิกฤตทางการเมือง
น่าสนใจมากค่ะ จากเรื่องนอกบ้านกลายเป็นเรื่องในบ้านไปเลย ทีนี้มันมีอีกมุมมองหนึ่งที่สำคัญมากๆ มาจากคุณสมรุงรังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชา เขาบอกว่าท่าทีแข็งกร้าวของฮุน เซนเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องชาตินิยมอย่างเดียว
ครับ คุณสมรุงรังสีเขาชี้ไปที่เรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเลยนะ เขาบอกว่ามันคือความกลัวที่จะสูญเสียรายได้มหาศาลจากสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจเงา
เศรษฐกิจเงา หมายถึงพวกธุรกิจสีเทาเหรอคะ
ใช่ครับ หลักๆ ก็คือเครือข่ายคาสิโนออนไลน์ แล้วก็พวกอาชญากรรมไซเบอร์ต่างๆ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา คุณสม รังสีประเมินตัวเลขไว้น่าตกใจมากนะครับ ปีละประมาณ หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โหหมื่นสองพันล้าน นั่นมันเกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี กัมพูชาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เกือบครึ่งหนึ่งเลย ตัวเลขมันใหญ่มากจริงๆ แล้วก็มีข้อกล่าวหาว่าเครือข่ายพวกนี้ได้รับการคุ้มครองจากผู้มีอิทธิพลในรัฐบาล รวมถึงอาจจะเชื่อมโยงไปถึงครอบครัวของฮุน เซนเองด้วย โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ปอยเปตเกาะกงไพลินอะไรพวกนี้นะครับ
อือหือ ฟังแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วทำไมอยู่ๆนโยบายของไทยถึงกลายเป็นภัยคุกคามต่อเศรษฐกิจเงานี้ได้ล่ะคะ ถึงขั้นทำให้ฮุน เซนต้องแสดงท่าทีแข็งกร้าวขนาดนั้น
มันเหมือนมีปัจจัย สอง อย่างเข้ามาพร้อมกันครับ อย่างแรกเลยคือ ฝั่งไทยเริ่มจริงจังกับการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติมากขึ้น โดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทุนจีนสีเทาต่างๆ ที่ใช้ชายแดนเป็นฐาน อันนี้มันก็กระทบแหล่งรายได้ของเขาโดยตรง
อ๋อ คือไปตัดท่อน้ำเลี้ยงเขา
ใช่ครับ แล้วอย่างที่ สอง ก็คือ แผนของไทยเองที่จะสร้าง Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจรที่ถูกกฎหมาย ซึ่งจะมีคาสิโนอยู่ด้วย
อ่า ใช่ค่ะ มีข่าวอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ ถ้าเกิดโครงการนี้สำเร็จขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย นักพนันชาวไทย ซึ่งเป็นลูกค้ากลุ่มใหญ่ของคาสิโนฝั่งกัมพูชา ก็อาจจะหันกลับมาเล่นในไทยแทน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือเหมือนโดนบีบสองทางเลย ทางหนึ่งก็โดนปราบ อีกทางก็กำลังจะมีคู่แข่งที่ถูกกฎหมายในบ้านตัวเอง มาดึงลูกค้าไป
ถูกต้องครับ มันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทางกัมพูชารู้สึกว่าถูกคุกคามผลประโยชน์อย่างหนัก
มันซับซ้อนกว่าที่คิดจริง ๆ นะคะ แล้วยังมีอีกประเด็นที่เกี่ยวข้องกัน คือเรื่องที่กัมพูชาพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อให้รัฐมีอำนาจเพิกถอนสัญชาติพลเมืองได้ อันนี้มันยังไงคะ เกี่ยวกันเหรอคะ
ครับ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย เขาเสนอให้รัฐมีอำนาจเพิกถอนสัญชาติผลพลเมืองได้ ถ้าถูกกล่าวหาว่า สมคบคิดกับต่างชาติ หรือกระทำการใด ๆ ที่ทำลายผลประโยชน์ของชาติ
โห คำมันกว้างมากเลยนะคะ สมคบคิดกับต่างชาติ ทำลายผลประโยชน์ชาติ
ใช่ครับ ถ้อยคำมันคลุมเครือมาก ซึ่งนักวิจารณ์เขามองว่ามันอันตราย เพราะเปิดช่องให้ตีความได้ตามอำเภอใจ แม้รัฐบาลกัมพูชาจะอ้างว่าทำตามมาตรฐานสากล แต่หลายฝ่ายก็มองว่านี่คือการสร้างอาวุธทางการเมืองชิ้นใหม่ เพื่อจะใช้จัดการกับกลุ่มผู้เห็นต่าง โดยเฉพาะชาวกัมพูชาที่อยู่ต่างประเทศ อย่างแรงงานในไทย ซึ่งมีจำนวนหลายแสนคน ก็อาจจะตกเป็นเป้าหมายได้ง่าย
การเพิกถอนสัญชาติแบบนี้ มันไม่ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนสากลหรอคะ อย่างเรื่องสิทธิในการมีสัญชาติ
ขัดแน่นอนครับ โดยเฉพาะปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน หรือ ยู ดี เอช อาร์ ข้อ สิบห้า ที่ระบุชัดเจนว่าบุคคลจะถูกเพิกถอนสัญชาติโดยพลการไม่ได้ Arbitrarily deprived ความคลุมเครือของกฎหมายใหม่นี่แหละครับที่น่ากังวล เพราะมันเสี่ยงต่อการตีความตามอำเภอใจ และที่สำคัญคือมันอาจจะนำไปสู่การสร้างคนไร้รัฐ statelessness ขึ้นมา ซึ่งคนกลุ่มนี้จะถูกลิดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานไปเกือบทั้งหมดเลย มันสวนทางกับหลักการระหว่างประเทศอย่างชัดเจน
ฟังดูแล้วการเจาะลึกของเราวันนี้มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะว่า วิกฤตไทยกัมพูชารอบนี้มันลึกซึ้งจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งทางการทูตผิวเผิน แต่มันมีเรื่องผลประโยชน์มหาศาลจากเศรษฐกิจเงา การเมืองภายในของทั้งสองประเทศ แล้วก็การใช้กฎหมายมาเป็นเครื่องมือที่อาจจะกระทบสิทธิมนุษยชนได้มันพันกันไปหมดเลย
ใช่ครับ ผลกระทบที่ตามมาก็คือความสัมพันธ์ทวิภาคีที่มันเปราะบางลง ความไว้วางใจที่เสียหายไปแล้ว แล้วก็ยากที่จะสร้างกลับคืนมา และที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือชะตากรรมของประชาชนคนธรรมดา โดยเฉพาะแรงงานข้ามชาติ ที่อาจจะตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนี้โดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยซ้ำ
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดแบบนี้ นโยบายภายในของประเทศหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดระเบียบเศรษฐกิจ หรือการปราบปรามอาชญากรรม มันสามารถส่งแรงสั่นสะเทือนข้ามพรมแดนไปได้ง่ายมาก จนกลายเป็นประเด็นความมั่นคงระหว่างประเทศได้เลย
ครับ แล้วคำถามที่ตามมาก็คือเมื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองมันเข้ามาเกี่ยวข้องมาก ๆ แบบนี้ เส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างการปกป้องอธิปไตย ปกป้องผลประโยชน์ของชาติ กับการกระทำที่อาจจะไปคุกคามสิทธิมนุษยชนของคนอื่น มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ อันนี้น่าคิดครับ